สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาสู่ช่อง KaPo Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนบั๊กเล็กๆ น้อยๆ ที่มือใหม่จำเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือบั๊กฟักไข่โดยไม่ต้องรอนะครับ คือวางปุ๊บ สามารถเปิดไข่ได้เลย ทุกคนว่าน่าสนใจหรือเปล่า ซึ่งบั๊กนี้นะครับจะเกี่ยวกับตู้ไปรษณีย์หรือตู้จดหมายข้างๆสวนของเรานะครับ และอุปกรณ์อย่างแรกที่เราควรเตรียมมานะครับ นั่นก็คือ egg อะไรก็ได้นะครับ ไข่อะไรก็ได้ที่เราจะฟักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dinosaur egg Paradise egg Oasis egg Zen egg นะครับ หรือ Common egg Common Summer egg Rare Summer egg Bug egg อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งพอเรามีไข่แล้วใช่ไหมครับ ให้เรามาที่ garden ของเรานะครับ แล้วเราเดินมาข้างๆ ทุกคนเห็นไหมครับ จะเจอเป็นทางด้านของตู้ไปรษณีย์หรือว่าตู้จดหมายนะครับ ให้เรากดวิวไปนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ซื้อนะครับ มันจะขึ้น ยี่สิบห้า billion ให้ซื้อนะครับ ทุกคนซื้อมาได้เลยนะครับ พอซื้อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ไปที่สวนที่สองที่เราเพิ่งซื้อมานะครับ มันจะว่างเปล่าใช่ไหมทุกคน ให้เรานะครับ ไปปลูกต้นไม้ทิ้งไว้หนึ่งต้นนะครับ ต้นที่เก็บทีเดียวไม่หายนะครับ มันจะได้กันไว้ว่าเราเผลอเผลอกดเก็บนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปลี่ยนสวนกลับมาเป็นสวนเราปกตินะครับ แล้วทิ้งระยะเวลาไว้นะครับ เห็นไหมทุกคนว่ามันจะขึ้น last ห้า hour สี่สิบเอ็ด minutes แล้วก็ สี่สิบเอ็ด second ago นะครับ ก็คือผมได้เข้าสวนนี้ล่าสุดเมื่อ ห้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็เกือบ หก ชั่วโมงแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดวิวอีกครั้งนะครับ แล้วเราถือไข่มาเตรียม standby นะครับ จากนั้นให้ทุกคนนะครับ กดพร้อมผมนะครับ กดโหลดนะครับปั๊บ ทีนี้สวนมันก็จะแปลงใช่ไหม ให้ทุกคนรีบวางไข่เลย ให้ทุกคนรีบวางไข่เลย นี่ ทุกคนรีบวางไข่ โอเค พอวางไข่เสร็จแล้วทุกคนรอดู ปั๊บ นี่ โคตรสุด โคตรเฟี้ยว โคตรอลังการ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม อันนี้ Paradise Egg มันน่าจะต้องรอประมาณ หก ชั่วโมงหรือเจ็ดชั่วโมงนี่แหละนะครับ มันก็เลยยังไม่ได้นะครับ ส่วนไข่ที่ได้แล้วเห็นไหม โอไอ Oasis Egg ใช้เวลานานเหมือนกันนะ นี่ Zen Egg พร้อมเปิดแล้ว ผมเพิ่งวางไปเมื่อกี้ ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะ ซึ่งต้องใช้ไข่ที่มีเวลาฟักน้อยๆหน่อยนะครับ การให้มันบั๊กติดนะครับ เออ Zen Egg นะครับ คือพร้อมเปิดแล้วอ่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโชว์ไปนะครับ ว่ามันเปิดได้จริงและได้สัตว์จริงนะครับ ไป โอเคนะครับ ได้เป็นทางด้านของทานูกิมานะครับ ก็โคตรเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับบั๊กนี้นะครับ ก็รีบไปใช้นะครับ ก่อนที่จันเดลหรือว่าจอนเดลหรือว่าเจเดลจะแก้นะครับ เออสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย